น้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังและกัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ เติมบุญชาแนลวันนี้จะนำทุกท่านมารับฟังในหัวข้อ อานิสงส์ของการสวดมนต์ข้ามปี ก่อนที่ท่านจะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ ใกล้จะถึงปีใหม่แล้ว หลายคนคงหากิจกรรมทำในช่วงวันหยุด และในคืนข้ามปี และกิจกรรมหนึ่งที่ได้รับความสนใจจากทุกเพศทุกวัยคือ การสวดมนต์ข้ามปี แล้วการสวดมนต์ข้ามปีดีอย่างไร วันนี้มีคำตอบของกรมศาสนาบอกไว้ว่า การสวดมนต์ถือเป็นการทำบุญอย่างหนึ่งในพุทธศาสนา เชื่อว่าชาวพุทธหลายๆคนสวดมนต์ได้ อย่างน้อยก็นะโมสามจบ แต่คำถามที่ตามมาก็คือ เราจะทำบุญด้วยการสวดมนต์ทั้งที่สวดมนต์อย่างไรจึงจะเกิดกุศลขึ้น การสวดมนต์เป็นกุศโลบาย ที่จะทำให้จิตมีสติ และตั้งมั่นเป็นสมาธิอยู่กับบทมนต์ที่สวด จึงถือได้ว่าเป็นการพัฒนาจิตให้มีสติขึ้นต้นในรูปแบบของสมถภาวนา เพราะเวลาสวดมนต์ทำให้ตามอง ปากอ่าน หูฟัง ทำให้เกิดสมาธิ สมาธิก่อให้เกิดปัญญา ปัญญาจะนำพาชีวิตของคนเราให้ไปได้อย่างราบรื่น ในทางวิทยาศาสตร์ เวลาที่เราเปล่งเสียงสวดมนต์ เสียงซึ่งเป็นสัมมาวาจา และเป็นกุศลนี้ จะทำให้ในตัวเราเรียงโมเลกุล เป็นน้ำที่มีผลึกใส ผิวเราจะใส ใจสว่าง เรียกได้ว่า ผิวเปล่งปลั่ง เพราะเป็นความงามที่ออกมาจากใจ ยิ่งถ้ามีความเข้าใจในบทสวดมนต์นั้นๆ ก็ยิ่งเป็นการสร้างปัญญาให้แก่ตัวผู้สวดด้วย นอกจากจะทำให้จิตตั้งมั่นเป็นสมาธิแล้ว การสวดยังมีผลต่อสุขภาพด้วย เพราะเมื่อเจริญสติแล้ว สมาธิย่อมเกิด และเมื่อสมาธิเกิด จิตจะตั้งมั่นเป็นสมาธิ ทำให้การปรุงแต่งของจิตเป็นอารมณ์ลดน้อยลง และส่งผลให้พลังงานของร่างกายเพิ่มมากขึ้น ความเจ็บไข้ได้ป่วยจึงลดลงเป็นธรรมดา และมีสุขภาพร่างกายดีขึ้นเป็นผล ตลอดทั้งผู้ที่มีรัตนตรัยเป็นสรณะ เป็นที่พึ่งของชีวิต ควรปฏิบัติกิจวัตรนี้ เพราะเป็นหน้าที่ของชาวพุทธ 1. เป็นการรักษาธรรมเนียมประเพณีที่ดีให้คงอยู่ 2. เป็นการแสดงความเคารพบูชาพระรัตนตรัย 3. เป็นการเชื่อมสามัคคีในหมู่คณะ ครบไตรทวาร 4. เป็นการสืบต่ออายุพุทธศาสนาให้ยั่งยืน 5. เพื่อฝึกกายฝึกใจให้เข้มแข็งอดทน 6. เพื่อดำรงรักษาเอกลักษณ์ของชาติไทยไว้ 7. เพื่ออบรมจิตใจให้สะอาด สงบ สว่าง 8. เพื่อฝึกจิตใจให้เกิดสมาธิ ไม่ฟุ้งซ่าน 9. เพื่อเป็นการทบทวนพระพุทธพจน์ สวดมนต์อย่างไรให้ถูกวิธี วิธีสวดมนต์ให้ดีที่สุดคือ ต้องสวดด้วยการให้จิตจดจ่ออยู่กับบทสวดมนต์ ระลึกถึงคุณพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ ด้วยใจที่นอบน้อม อ่อนน้อม ศรัทธา และเชื่อมั่นในคุณธรรมของพระพุทธเจ้า และควรจะสวดออกเสียง เพื่อทำกรรมทั้งสามให้สมบูรณ์ คือ มโนกรรม กายกรรม และวจีกรรม ผลของกุศลจึงจะเกิดขึ้นได้อย่างสมบูรณ์ สวดมนต์บทไหนดี เบื้องต้น ควรสวดบทบูชาคุณพระรัตนตรัย คือ นะโมตัสสะ แล้วต่อด้วย อิติปิโส สวากขาโต และ สุปฏิปันโน ไปจนจบ เพื่อให้จิตจดจ่อมั่นคงในพระรัตนตรัย สวดมนต์บทอื่นๆ เช่น พาหุง พระปริตร ชินบัญชร ขึ้นอยู่กับจุดประสงค์ว่าจะสวดเพื่ออะไร เพราะบทสวดแต่ละบทมีความหมายไม่เหมือนกัน และมีวัตถุประสงค์ต่างกัน เช่น ถ้าประสงค์จะรบชนะข้าศึก ควรจะสวดพุทธชัยมงคลคาถา หรือที่เรียกกันว่า บทสวดพาหุง แต่ถ้าจะต้องนอนในป่า ให้สวดเมตตาปริตรและขันธปริตร เพื่อปกป้องตนเองจากภูตผีปีศาจ สัตว์ร้าย และสัตว์มีพิษ ถ้าประสบภัยแล้ง ให้สวดรัตนปริตร ดังที่พระพุทธเจ้าทรงสอนพระอานนท์ให้นำไปสวดตอนที่เกิดภัยแล้ง ขึ้นที่แคว้นวัชชี หากประสงค์จะไม่ให้ตกจากที่สูง ให้สวดบททชัตคปริตร หรือหากจะต้องเดินทางไปในที่อันตราย ให้สวดบทโมรปริตร สวดมนต์บทชินบัญชร ที่คนนิยมสวดกันนั้น เป็นการอัญเชิญพระอรหันตสาวกมาล้อมรอบตัวเอง ซึ่งย่อมไม่มีประโยชน์ ถ้าผู้สวดยังพร่องในศีลธรรม เพราะการสวดมนต์จะให้ผลได้ ศีลของผู้สวดจะต้องบริสุทธิ์ เหมือนกับการห้อยวัตถุมงคล ที่ไม่ว่าพระจะดังอย่างไร หากคนห้อยยังประพฤติทุศีล ก็ไม่มีประโยชน์ เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคุ้มครองเฉพาะผู้ที่มีศีลเท่านั้น ผู้มีศีลมีธรรม จึงไม่จำเป็นต้องห้อยวัตถุมงคล เพราะมีเทวดาคุ้มรักษาให้อยู่รอดปลอดภัยอยู่แล้ว ทำไมต้องสวดมนต์ข้ามปี เพราะช่วงเวลาดีๆ ก็คือ ช่วงเวลาของศักราชใหม่ ดังนั้นการสวดมนต์ข้ามปี จึงถือได้ว่าเป็นสิริมงคลต่อการเริ่มศักราชใหม่ และถือว่าเป็นสิริมงคลไปตลอดทั้งปีอีกด้วย การสวดมนต์ข้ามปี ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีงาม และเป็นสิ่งที่ควรปลูกฝังให้กับลูกหลาน ให้ปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ เพราะการสวดมนต์จะทำให้เจริญสติ ทำให้จิตเกิดสมาธิ จิตใจสงบเป็นสุข ด้วยเหตุนี้ การสวดมนต์ข้ามปีจึงเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่น่าสนใจในวันขึ้นปีใหม่ เพราะนอกจากจะช่วยประหยัดเงิน ช่วยลดอุบัติเหตุ และอันตรายต่างๆ ยังถือเป็นการทำความดีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อีกด้วย ทำไมต้องหาที่สวดมนต์ข้ามปี สวดที่บ้านได้ไหม จริงๆ ถ้าจะให้สวดมนต์ที่บ้านก็ทำได้ แต่การสวดมนต์ในสถานที่ที่มีความสุข สงบ รวมไปถึงมีคนสวดร่วมกันหลายๆคน ก็จะมีเหล่าทวยเทพเทวดามาชุมนุมกัน แล้วก็อวยพรให้แก่ผู้สวด รวมไปถึงพลังเสียงของการสวดมนต์ของคนหมู่มาก และโดยอริยสงฆ์ การสวดด้วยความตั้งใจโดยคนหมู่มาก รวมไปถึงสถานที่ที่มีความศักดิ์สิทธิ์ อย่างเช่น พระอุโบสถของแต่ละวัด ซึ่งเป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ และสามารถโน้มใจของเราให้สงบ และที่สำคัญจะได้มองเห็นรูปเหมือนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ระลึกพระธรรมคำสอน ได้สืบทอดพระศาสนา ตรงนี้จึงมีความสำคัญเป็นอย่างมาก อยากให้ทุกท่านได้สวดมนต์ ซึ่งจะสวดที่บ้านก็ได้ ไปวัดใกล้บ้านก็ดี และที่สำคัญกว่านั้น คือเรื่องของการสวดมนต์นั้น จะทำให้ชีวิตของเราเป็นคนไม่เคร่งเครียด จิตของเราสงบนิ่ง เยือกเย็น ทำให้หลับสบาย ตื่นมาก็เป็นสุข ทำให้การผิดปกติของระบบทางเดินหายใจ และทางเดินอาหารหมดไป เพราะปอดของเราต้องมีกำลัง และที่สำคัญที่สุด คือการปรับสมดุลของร่างกาย ทำให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ ครอบครัวมีความสุข รวมไปถึงเทวดาก็รัก และเมตตาคุ้มครองรักษา นี่คือพลานุภาพของการสวดมนต์และเจริญสมาธิภาวนา อานิสงส์ของการสวดมนต์ข้ามปี สวดมนต์เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา การสวดมนต์ข้ามปี เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ถือว่าเป็นบุญที่ได้กล่าวคำศักดิ์สิทธิ์ ที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้ ซึ่งมีอานิสงส์มาก เพราะบทสวดนั้น มาจากพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้า ที่ได้ทรงสั่งสอนสาวก ซึ่งได้มีการจดบันทึกในพระไตรปิฎก หากเราใส่ชุดขาวทำบุญแล้ว มาสวดมนต์ข้ามปีร่วมกัน คือการสวดมนต์เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาแด่พระพุทธเจ้า ยิ่งเราใส่ชุดขาวทำบุญด้วยแล้ว ใจก็ยิ่งผ่องใส จิตเป็นกุศล ย่อมได้บุญกุศลเป็นอย่างมาก 2. ส่งผลดีต่อร่างกาย หลายๆคนคงสงสัยกันใช่ไหม ว่าการสวดมนต์ โดยเฉพาะเมื่อเราใส่ชุดขาวทำบุญ แล้วมาสวดมนต์ข้ามปี สามารถส่งผลดีต่อร่างกายได้ เพราะคนที่สวดมนต์เป็นประจำ ในทางการแพทย์สมัยใหม่ ให้การรับรองแล้วว่า การสวดมนต์จะทำให้เกิดความสุขในจิตใจได้จริง ส่งผลต่อร่างกายให้หลั่งสารความสุขออกมา ร่างกายจะแข็งแรง ใบหน้าสดใส ซึ่งเกิดจากความสุขภายในที่ได้จากการใส่ชุดขาวทำบุญ เพื่อสวดมนต์ข้ามปี 3. ถือเป็นการบำเพ็ญภาวนาอย่างหนึ่ง เมื่อเราใส่ชุดขาวทำบุญ มาร่วมกันสวดมนต์ข้ามปี จะทำให้สมาธิจิตใจผ่องใส และมีกำลังคิดอ่าน แก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นอย่างดีอีกด้วย 4. เป็นที่รักของเทวดาทั้งหลาย การสวดมนต์โดยเฉพาะเมื่อเราใส่ชุดขาวทำบุญแล้ว มาสวดมนต์ข้ามปีร่วมกัน จะเป็นที่รักของเทวดาและสรรพสัตว์ทั้งหลาย เพราะเมื่อเทวดาและดวงวิญญาณทั้งหลายได้ยินบทสวด จะพบกับความเย็นสบาย คลายทุกข์ ทำให้นิยมชมชอบผู้ที่สวดมนต์ และยังช่วยปกป้องคุ้มครอง ผู้สวดมนต์ให้พบแต่สิ่งดีงาม 5. เกิดบุญจากการแผ่เมตตา เมื่อสวดมนต์เสร็จก็จะมีการแผ่เมตตาให้กับเหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย ย่อมมีผลเกิดขึ้น ยิ่งเราใส่ชุดขาวทำบุญ เพื่อมาร่วมกันสวดมนต์ข้ามปี ย่อมได้อานิสงส์มาก 6. สร้างสิริมงคลต่อตนเอง เมื่อเราร่วมกันใส่ชุดขาวทำบุญ เพื่อสวดมนต์ข้ามปี เป็นการสร้างบารมี เสริมสิริมงคลให้กับตัวเราเองและครอบครัว ช่วยปัดเป่าโรคร้าย ภัยอันตรายต่างๆ เพราะทุกบทสวดมนต์มาจากอักขระศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งมีอำนาจดลบันดาลให้สิ่งอัปมงคลออกไปจากชีวิต และยิ่งเราใส่ชุดขาวทำบุญ มาร่วมกันสวดมนต์ข้ามปี ผลบุญที่ได้ก็มากมายนับไม่ถ้วน เราจะเห็นได้ว่าการใส่ชุดขาวทำบุญ มาร่วมกันสวดมนต์ข้ามปี ได้อานิสงส์มากมายนัก ทั้งยังทำให้เรามีสมาธิที่ดี มีจิตใจแน่วแน่ สงบ จดจ่ออยู่กับการสวดมนต์ เพื่อระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ ซึ่งเป็นการสร้างกุศลครั้งใหญ่ ต้อนรับปี 2565 นั่นเอง นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญ สร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันนะคะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆ มีแต่ความสุข ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงดลบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดผล ประสบพบเจอแต่ความดี มีความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีแต่ความเจริญในธรรม ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีค่ะ